เอาละครับวินาทีที่ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงกับการชิงแชมป์ the champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับบุญหลงปุ๋ยโฟร์แมนครับจากยโสธรกับโอโรโนตอเต่าใต้จากอุตรดิตถ์ครับอีสานกับเหนือครับ
ด้านรอบรองชนะเลิศครับบุญหลงนั้นเอาชนะคะแนนอับบาสมอราชพฤกษ์มาได้ครับ ผ่านมาเข้าสู่มาเจอผ่านเข้าสู่รอบชิงมาเจอกับโอโรโนตอเต่าใต้ครับ นักชกจากอุตรดิตถ์รุ่นพี่ครับที่เอาชนะคะแนนเพชรสายรุ้งสิทธิ์เจ๊สายลุงมาอย่างดุเดือดทางด้านบุญหลงครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีครับ จากทรายมูลยโสธรครับกับทางด้านโอโรโนครับวัยสามสิบปีจากอุตรดิตถ์ เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับคู่นี้ซึ่งวันนั้นเป็นโอโรทางด้านเจ้าบุญหลงที่เฉือนเอาชนะต้าไปอย่างสูสีคู่ขี้ครับ
อืม อืมดุเดือดด้วยครับวันนั้นอ่ากินกันปลายปลายแล้วครับวันนี้โอโรโนเตรียมตัวเดินเลยครับขยับเข้ามาเจอแข้งขวาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับ บุญหลงกระแทกหมัดเย็บซ้ายทำลายจังหวะของโอโรโนไว้ก่อนครับ โอโรโนเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยแข้งซ้าย
บุญหลงนี่จะตามรอยน้องชายอย่างบุญหลายได้หรือเปล่าครับน้องในชิงเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ อะไรครับวางแข้งขวาครับบุญหลง
โอโรโนขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้าย โอ้ยบุญหลงสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
ได้แค่ยิ้มไปด้วยครับชกไปด้วยยิ้มไปด้วยครับบุญหลง วางด้วยแข้งขวาครับบุญหลง
โอ้ขยับมาต่อยซ้ายแต่ยังไม่โดนครับโอโรโน
นะครับเกี่ยวได้แต่ไม่ทันครับดึงได้สายตาดีครับทางด้านบุญหลง พยายามจะอาศัยวงนอกครับนาทีนี้ นะครับพยายาม เล่นงานช่วงล่างครับทางด้านบุญหลง
พยายามจะใส่ความเร็วแล้วครับเน้นที่แข้งขวาแล้วครับบุญหลงไม่ยอมปะทะด้วยครับตีหัวเข้าบ้านแล้วครับ โอโรโนพยายามจะเน้นที่หมัดซ้ายบุญหลงโยก
ใช้จังหวะฝีมือเนี่ยเหมือนรุ่นลูกพี่เลยครับชัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมาครับ
ขยับ ไม่ชัวร์ไม่ออกแล้วครับบุญหลง
เจ้า เจ้าของฉายาบุรพาไม่แพ้ครับดูครับฝากด้วยแข้งขวาเอาเลยครับกรรมการลากมากลางเวทีทั้งคู่ปรับทัศนคติครับแล้วก็สับมือให้ชก
อืมโอโรโนขยับเข้ามาบุญหลงต่อยขวาทันทีครับจังหวะลักไก่ต่อยเลยครับ ใช้ความเร็วครับโยกเข้ามา
ครับปักหลักรอเลยครับด้านโอโรโน่ก็พยายามจะท้าดีเบตครับแต่ว่าบุญหลงนี่ยัง
อือหือ
อาศัยลูกชั้นเชิงครับ
ขยับเข้าหาแล้วครับโอโรโนบุญหลงถีบเจอแข้งซ้ายของโอโรโน
ครับจิ้มมาฟันคืน
อือหือ
อะไรครับมัดแล้วครับวงในบุญหลงเด้งตี พยายามจะล็อกแขนครับมัดอีกครั้งแล้วเด้งด้วยขวาครับ
โอ้โหแล้วเสียบด้วยซ้ายตั้งกำแพงขาไว้เลยครับบุญหลง
ระบบการเคลื่อนที่ของทางด้านโอโรโน่ครับยังไม่เร่ง speed มากนักครับ
อือหือ พอช้านี่โดนลงโทษแล้วครับบุญหลงขยับโอโรโนวางขวา ทิ้งด้วยหมัดขวาไปเลยบริเวณลำตัวเลยครับบุญหลง
ครับถีบซ้ายเอาไว้โอโรโน่วางแข้งหวดเข้ามาอีกครั้ง
อือหือ
ครับจิ้มด้วยซ้ายครับก็พยายามจะเกรงกำปั้นแน่นเลยครับโอโรโน่
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาสวนแล้วครับบุญหลง โรโยกมาเจอทีบขวา วางแข้งขวาอีกแล้วครับดูครับไม่ชัวร์ไม่ออกเลยครับบุญหลงหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนำพาท่านผู้ชมกลับมารับชมกันต่อครับกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าและเป็นการชิงแชมป์ในรุ่นพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมของทางด้านบุญหลงปุ๋ยโฟแมนหรือว่าบุญหลงฉัตรชัยน้อย muaythai จากยะโสธรครับกับโอโรโนตอเต่าใต้นักชกจากอุตรดิตถ์ นี่ครับจังหวะฝีมือครับในช่วงต้นเกมครับ พยายามจะวางแข้งสาดแข้งเล่นงานทางด้านนักชกรุ่นพี่เอาละครับยกที่สองยกแรกนั้นเป็นทางด้านโอโรโนที่เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาครับ
อือหือพยายามจะเบียดเข้ามาบุญหลงสวนด้วยแข้งขวาแล้วครับแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายสวนตีด้วยขวาแล้วครับบุญหลงแล้วพยายามตั้งกำแพงคาไว้
นะครับเสียบซ้ายเอาไว้โอโรโนตีคืนบุญหลงยัดไส้เลยครับ เอาละครับแยกออกมา ไม่ไม่มีคำว่าท้อไม่มีคำว่าถอยจริงๆครับโอโรโน
อืมขยับ
กะจะใช้แชมป์นี้เนี่ยเพื่อลูกครับ
โอ้โห ตกในได้พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วครับแต่เจอเข่าซ้ายสวน บุญหลงแกขวางหน้าอยู่เลยครับ
ครับพยายามจะกดแขนครับตีกันไม่ทันครับแม่ ยึกยึกยักยักแต่งตัวนานกันไม่หน่อยครับ ครับขยับเข้ามาใหม่บุญหลงจิ้มลำตัว
อือหือ
เสียบด้วยซ้ายโอโรโน่คว้าได้แล้วครับจับตี นะครับยังคืนนะครับ
อือหือ
แม่เด็กคนนี้เถียงหัวชนฝาเหมือนกันครับ
อืมดูครับจังหวะวงในของบุญหลงเสียบด้วยซ้ายโอโรโนกดมาตีด้วยขวาบุญหลงขวางแล้วเสียบด้วยขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ
เอาละครับ แยกออกอีกครั้งครับ ขยับจี้เข้าหาใหม่ครับโอโรโน่ พยายามจะชวนทะเลาะครับ
อืมขยับวางซ้ายวืดบุญหลงลงโทษด้วยเข่าซ้ายเลยครับแล้วลงวงใน วงในขวางได้แล้วครับบุญหลงพยายามจะยัดไส้ครับโอโรโน
มาสิครับ พี่ทีน้องที โอโรโนตีมาเสียบซ้ายบุญหลงแทงขวา
อือหือ โอ้แต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเนื้อจะแจ้งเลยครับบุญหลง
เอาละครับ มาใหม่ครับ ขวาได้แทงขวาครับบุญหลงโต้ซ้าย ตั้งไว้กดไว้ ยัดเข้ามา
อือหือ โอโนดันมาแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วล็อกในตู้เจอเข่าซ้ายสวนเลยครับ
เอาละครับ โอ้โหเป็นเกมที่ท่านผู้ชมครับในการชิงแชมป์เนี่ยสมศักดิ์ศรีเลยครับ ไม่ยอมนะครับทางด้านโอโรโน เป็นรองเรื่องเดียวคือความสดครับแต่ตัวเองมีความเก๋าเป็นต่อครับ
อืม โอ้โหเจอเข่าขวาของบุญหลงล็อกในพยายามจะเสียบขวาแล้วตีด้วยซ้ายครับโอโรโน
ลากมาครับลากออกมาทางด้านบุญหลงนี่เคยชิงแชมป์เคยชกในมวยรอบมาหนึ่งครั้งนะครับในรุ่นพิกัดหกสิบสี่กิโลกรัมครับตกรอบแรกครับ
อืมกอดมาวางแข้งขวาแล้วครับบุญหลงโอโรโนพยายามจะเบียดเข้ามาอ่าเสียบด้วยขวาคืน อ่าเสียบด้วยขวาเจอเข่าซ้ายสวน
ดูครับ
อุ้ย
แล้วคาเอาไว้ครับโอโรโนมัดแล้วลากตีด้วยขวาครับส่งท้าย
อืม บุญหลงแกเลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับดูจังหวะขวางแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้ายอีกแล้วแล้วตั้งกำแพงคาไว้ครับ
นะครับเสียบมาแล้วคาครับโอ้ชั้นเชิงจังหวะฝีมือครับวันนี้กินขาดจริงๆครับเหลือกินเหลือใช้ครับทางด้านบุญหลง
อืม
แล้วหมดยกที่สองครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับการชิงแชมป์ในรุ่นพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมวันนี้คลุกรุ่นไปด้วยความดุเดือดครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งวันนั้นเป็นทางด้านบุญหลงแหละครับ ที่เฉือนเอาชนะมาได้ครับวันนี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งโดยมีเข็มขัดแชมป์ในรุ่นพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมของ the champion มวยไทยตัดเชือกเป็นเดิมพัน ดูครับ ขยับสร้างจังหวะก่อนนะครับทางด้านโอโรโน่พยายามจะชวนรุ่นน้องครับ พยายามจะท้าตีท้าต่อยครับแต่ว่าบุญหลงครับดูจังหวะเสียบครับแล้วคาครับแม่แทงซ้ายคาขวาครับถ้าเอาโอโรโน่นั้นคืนไม่ถนัดเลยครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอแข้งขวาสวนแล้วพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายครับโอโรโน่ บุญหลงก็ไม่หลวมเลยครับ
นะครับโอโรโน่พยายามจะเน้นหมัดแล้วครับ จับได้บุญหลงพยายามจะเสียบขวาแม่โอโรโน่ฟันขวาครับ นะครับซ้ายมา มัดเลยครับเริ่มมัดแล้วครับบุญหลง
พยายามจะงัดหมัดงัดศอกมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมเลยครับโอโรโน่แต่บุญหลงนั้นไม่มีหลุดไม่มีหลวมไม่เห็นเลยครับ โอโรโน่ปักด้วยศอกซ้ายเจอกับขวาสวน หมุนเหลี่ยมมาเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับบุญหลงแล้ววางแข้งขวา
นี่ครับชกลมครับทางด้านโอโรโน่ วางได้บุญหลงตั้งขาไว้ตายโอโรโน่ยังตีได้อยู่ครับ เอาละครับต้องหยุดให้อยู่ครับความสดของรุ่นน้องครับโอโรโน่ ทำไว้พยายามจะง้างบุญหลงถีบซ้าย เขี่ยขาหน้าเลยครับ
ขวางได้แล้วเสียบด้วยขวาตั้งกำแพงคาไว้เลยครับบุญหลงดูครับแกเลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ พยายามจะฟันด้วยศอกขวาครับโอโรโน่
โอ้โห กับมันสายเอาละครับกรรมการชัยนาหาวิเศษเบรกเกมเตือนไปที่บุญหลงครับ เอาละครับหลังจากโดนเตือนโดนปรับทัศนคติต้องบุกแล้วนะครับ
ขยับมา โอ้โหโอโรโน่พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วก็ศอกแล้วครับว่าเจอศอกขวาสวนครับบุญหลงก็ไม่มียอมเหมือนกัน
เอาละครับไล่แขนได้เสียบด้วยขวามาแล้วครับพยายามจะเน้นหมัดเน้นศอกครับด้านโอโรโน่
อือหือ พยายามจะเล่นเกมแล้วครับโอโรโน่เจอเข่าซ้ายสวน
นะครับขวางได้แทงได้ครับแทงได้ ซ้ำมาดอกที่สองโอ้โหแต่ศอกซ้ายมาอีกแล้วครับ
อือหือ
เอาละครับ โอโรโน่ไม่ยอมรุ่นน้องจริงๆครับ
อือหือ พยายามจะเบียดเข้ามาครับโอโรโน่เจอแข้งขวาเจอแข้งขวาอีกแล้วครับแม่บุญหลงแกจับจังหวะได้ดีครับพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้าย
เอาละครับไม่ถึงหนึ่งนาทีครับท่านผู้ชมครับ มาอีกแล้วครับพยายามจะใช้หมัดแต่โดนเสียบครับตีเข้ามา เอาละครับแยกออกมาครับ ต้องรีบครับทางด้านโอโรโน
อือหือ โอโรโน่ยังเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาขยับเจอเข่าขวาสวน บุญหลงรอจังหวะสวนอยู่แล้วครับพยายามจะงัดศอกเจอเข่าซ้ายสวน
ดึงได้อู่แกสกูหลบก่อนครับแล้วแทงคืนเสียบด้วยซ้าย โอโรโนตีเอาละครับบุญหลงมากระเด้งต่อเนื่องเลยครับ สามสิบวินาทีครับ
โอโรโน่ยังคงเบียดเข้ามาบุญหลงเสียบด้วยซ้ายคืน
เอาครับตัดฮุกได้ไหมโอโรโน่ง้างมาปักด้วยศอกโอโรโน่มาจะเป็นทางหน้าบุญหลงตีก่อนครับ เอาละครับขวางได้แต่ตีไม่ทันครับโอโรโน่ แยกออกมา
โอโรโน่ขยับเข้ามาโอ้บุญหลงพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายโอโรโน่ปักด้วยศอกซ้ายคืน
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ที่เจ็ดของรายการการชิงแชมป์ในรุ่นพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมระหว่างธนาบุญหลงปุ๋ยโฟร์แมนครับกับธนาโอโรโนต่อเต่าใต้ โอ้โหนี่แหละครับวันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าสุดยอดครับ การชิงแชมป์ครับเจ็ดสิบกิโลกรัมในครั้งนี้และการกลับมาเจอกันอีกครั้งของทั้งคู่ ก้าวเข้ามาครับโอโรโนพยายามจะแทงซ้ายเสียบดักเอาไว้ แล้วนี่ครับศอกของทางด้านเจ้าโอโรโน่ครับ แต่ว่าบุญหลงครับพยายามจะคว้าในตีคืนนะครับเอาละครับแชมป์จะตกอยู่ที่ไหนยโสธรหรืออุตรดิตถ์ไปลุ้นกันครับ
ก่อนจะไปฟังผลการตัดสินนะครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า It's time for Fight the Prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Fighters for blue corner, red corner, no prize. Max Muay Thai mobile app.
มุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัล fighter ห้าพัน บาท
Blue corner winner fighter prize of five thousand baht. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, for the seventy kilogram champion, Red Corner, บุญหลง ปุ๋ยโฟร์แมน
เอาละครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณพินโยเมฆสุขครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณถาวรพุ่มดอกแก้วนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ และลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณวิโรจน์ร่มรื่นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนร้านสายน้ำผึ้งฝนการเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ครับขึ้นมา มอบรางวัลบนเวทีนะครับ เอาละครับสำหรับรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทขอเรียนเชิญคุณพินโยแม่สุขเป็นผู้มอบครับ
Our second place winner will walk away with thirty thousand baht cash. ลำดับถัดไปครับคือขอเรียนเชิญคุณถาวรพุ่มดอกแก้ว มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับผู้ชนะของเรา มาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับ ขอเรียนเชิญคุณวิโรจน์ล่มรื่น ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนร้านสายน้ำ สายน้ำฝนการเกษตร จังหวัดนครสวรรค์ มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้ มอบเข็มขัดรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมให้กับนักชกในมุมแดงครับ บุญหลงปุ๋ยโฟร์แมน
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าวันนี้มันทุกคู่เลยนะฮะพี่แซมเอาละครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่องนาว ยี่สิบหก สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
champion champion มวยไทยตัดเชือก